สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VITMIN อีกแล้วนะ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการทำหุ่นไล่กากันเนาะก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับ น้องๆมือใหม่หรือว่าน้องๆที่ถามกันเข้ามามากมายเนาะว่าหุ่นไล่กาทำยังไงนะครับ ก็ความจริงผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์เข้ามาบอกใน Facebook นะครับว่าการทำหุ่นไล่กาเนี่ยทำยังไงเนาะ ก็ชื่อว่าน้อง ยศพัฒน์นะครับใช่ไหมถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับ ชื่อว่าน้องยศพัฒน์เนาะ เขาพิมพ์2ทีนะครับชื่อเขาเนาะ ก็เขาเข้ามาบอกนะว่าการทำหุ่นไล่กาเนี่ยทำยังไงเนาะ ก็ทำง่ายๆนะครับวัตถุดิบก็หาง่ายทำก็ทำง่ายเนาะ ก็คือใช้ ฟักทองนะครับฟักทองนี่ก็ยังใช้เป็นหุ่นไล่กาเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ก้อนฟางนะครับ ฟักทอง1ลูกก้อนฟาง1ก้อนนะครับ แล้วก็อีก3อย่างก็คือรั้วไม้นะครับ3ชิ้นนะไม่ใช่3อย่างนะครับก็เท่านี้นะก็จะได้หุ่นไล่กา1ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะ วางเสา1ทีนะครับวางรั้วไม้อย่างเงี้ย1ทีนะครับ วางก้อนหญ้านะครับหรือว่ากองหญ้านะครับนี่ทำจากข้าวสาลี16ชิ้นนะครับมันก็จะได้มารูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่แขนนะครับซ้ายขวานะครับนี่ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ด้านบนสุดเลยนะครับนี่บนหัวเขาตรงนี้นะ ให้ใส่ลูกฟักทองเข้าไปนะครับ แบบนี้ เขาก็จะกลายเป็นหุ่นไล่กาเรียบร้อยนะครับอ่ะ ทำแบบผจญภัยนะครับนี่วางแบบเหมือนเดิมนะครับแบบนี้เลย ใส่แขนนะครับฝั่งไหนก็ได้เนี่ยใส่เข้าไป จะใส่ฝั่งนี้ก็ได้โดดใส่แบบนี้นะครับ ก็จะได้หุ่นไล่กาแล้วนะครับเป็นวิธีง่ายๆนะเผื่อน้องๆคนไหนอยากรู้วิธีทำนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงไม่เกิดเนาะถ้าไม่มีน้องยศพัฒน์เข้ามาบอกนะครับก็ต้องขอบคุณด้วยเนาะแล้วก็มีน้องอีกหลายคนแหละนะที่เข้ามาบอกวิธีการทำของต่างๆนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆด้วยนะครับก็เข้ามาเม้นกันเรื่อยๆเลยนะครับก็ ขอบคุณที่เข้ามาบอกนะเพราะว่าช่วงนี้พี่ก็คิดอะไรไม่ออกนะครับก็คือทำคลิปตามที่น้องๆบอกแหละเป็นหลักนะครับก็ถ้ามีน้องเข้ามาบอกก็จะทำคลิปให้นะครับ คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ นี่เลยนะหุ่นไล่กานะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ